ทึ่งทั่วโลกชุด The Asia Hunter เก้า ชั่วโมงกับการมากรุงนิวเดลีประเทศอินเดีย เราเดินทางต่อด้วยรถยนต์อีกกว่าสามวันเพื่อจุดหมายปลายทางคือครอบครัวใหญ่ที่อยู่ด้านหน้า ครอบครัวที่ว่าจะใหญ่เกินจินตนาการขนาดไหนเพื่อยืนยันกับตาตัวเองทีมงานจึงเดินทางมายัง ลัสมีโซรัมที่สูงกว่า หนึ่งพันหกร้อย เมตรรัฐที่ตั้งอยู่ระหว่างพม่าและบังคลาเทศ ที่ที่แม้แต่คนอินเดียก็ยังไม่รู้จักดีนัก แต่เดิมที่นี่มีเพียงครอบครัวใหญ่อาศัยอยู่เพียงครอบครัวเดียว วันนี้เราจะได้เจอหมู่บ้านนั้นหรือไม่ พอขึ้นมาแล้วใหญ่กว่าที่คิดเอาไว้อีกนะครับ เมื่อลองไปสอบถามชาวบ้านถึงครอบครัวใหญ่ที่ว่านั้นดูแต่แล้ว
บ้านครอบครัวใหญ่ต้องไปทางไหนล่ะครับ
เออเออ <laughs> อะไรไม่รู้
อุปสรรคที่คาดไม่ถึงไม่ว่าถามใครก็เหมือนกันหมดไม่มีใครเข้าใจ
ถ้าพูดภาษาฮินดีพวกเขาจะไม่เข้าใจครับ
คนที่นี่ใช้ภาษามีโซที่อินเดียมีภาษากว่าหนึ่งร้อยแบบโดยเฉพาะในหมู่บ้านห่างไกลแบบนี้ยิ่งยากที่จะตีความได้ครับ แต่จะให้ยอมแพ้ไปเปล่าๆก็คงไม่ได้ ระหว่างที่เรากำลังพลิกแผ่นดินหาหมู่บ้านอยู่นั้น
คนนั้นใช่ไหมครับ รู้ภาษาฮินดี คนนั้นนะครับ อ๋อ ขอโทษนะครับ
เออ
พูดฮินดีได้ใช่ไหมครับ พูดได้ใช่ไหม
เออได้นิดหน่อยนะครับ
ได้นิดหน่อยนะครับอ๋อครับเจอคนที่พูดฮินดีได้แล้วล่ะครับ
ครับใช่ครับ ได้นิดหน่อย
ตอนนี้โชคดีมากๆเลยนะครับ
ข้อมูลแรกนั้นก็คือตึกสีม่วงสูงสี่ชั้นข้างหมู่บ้าน จะใช่หรือไม่ เรารีบออกเดินทางไปยังหมู่บ้านที่ว่านั้นทันทีครับ
ผมเองก็เพิ่งเคยมานะครับเนี่ย
ในที่สุด เราก็พบกับตึกที่ครอบครัวใหญ่อาศัยอยู่
สวัสดีครับ
อืม สวัสด
สวัสดีคี่ะ
<laughs>
มองผ่านๆก็พบคนจำนวนไม่น้อยครับ ถ้านี่คือครอบครัวจริงเราก็ค้นพบแล้วล่ะครับ ก่อนอื่นคงต้องเข้าไปทักทายว่าจี้ไปตามแบบฉบับของคนที่นี่ ซึ่งธรรมเนียมของเขาก็คือการใช้สองมือจับกันพร้อมกล่าวทักทาย กี่คนถึงจะหมดกันเนี่ย
ใช่
สรุปแล้วนี่ใช่ครอบครั่วใหญ่ที่เราตามหาหรือไม่นะ
ใช ใช่ สวัสดีค่ะ
เออคือเธอบอกว่า คนที่นี่ทุกคนเป็นครอบครัวเดียวกันหมดเลย
อ๋อครับ
ทุกคนที่นี่คือครอบครัวเดียวกันครับ เท่าที่เห็นดูเหมือนจะมีคนหลายช่วงอายุอยู่เยอะพอสมควร แต่ก็ยังไม่เยอะเท่าที่เราคิดไว้ตั้งแต่แรกนะครับ
เหมือนคนจะยังไม่ครบนะครับเรียกมาได้ไหม
When we can see all together family member.
อืม อืม ก็คือเรียกคนมาได้ไหมครับให้ครบนะครับ
เขาให้เรียกคนมาให้ครบอะนะ เรียกมาได้ไหม
กว่าจะได้หนึ่งคำถามต้องแปลถึงสี่ครั้ง
ก็คุณก็รอสักหน่อยก็แล้วกันนะ
คำถามเรื่องคนยังไม่ครบอย่างเดียวกำลังถูกแปลกลับมาอีกครั้ง
เขาบอกให้รอสักหน่อยฮะ
ตอนเย็นทุกคนจะมารวมตัวกันเพื่อทานข้าวค่ะ แล้วเราก็จะได้เห็นกันในตอนนั้นค่ะ ค่ะ
ดูเหมือนทีมงานต้องการหลักฐานเพื่อยืนยันว่านี่คือครอบครัวใหญ่ที่สุดเพิ่มเติมนะครับ ในตอนนั้นสมาชิกในครอบครัวก็ยื่นอะไรบางอย่างมาให้ดู กระดาษที่มีข้อความเต็มทั้งสองหน้า นี่คือรายชื่อสมาชิกทั้งหมดนั่นเอง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดคนเลยครับเนี่ย
ตอนนี้มีหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดคนครับบางคนก็แต่งงานไปแล้วบางคนก็เสียชีวิตไปแล้วอะครับ
แต่เดิมมีหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดคนแต่ปัจจุบันมีหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดคนรวมทั้งหมดสามรุ่น แต่เราสงสัยบางอย่างครับ ตัว ดับเบิลยู ที่ต่อหลังชื่อพวกนี้มันหมายความว่าอะไรกันแน่ หรือว่าย่อมาจาก wife ซึ่งแปลว่าภรรยา มองไปทางไหนก็เห็นแต่ตัว ดับเบิลยู จากหมายเลขสองจนถึงสี่สิบแสดงว่ามีภรรยาสามสิบเก้าคนเหรอครับ
หมายเลขหนึ่งก็คือพ่อของพวกเรานะครับส่วนหมายเลขสองถึงสี่สิบคือแม่แม่ของพวกเราภรรยาของพ่อเราทุกคนเลยครับเป็นแม่ของเราหมดเลยครับ
แม้จะฟังดูงงๆกับสถานการณ์แบบนั้น แต่ด้วยศาสนาก็อาจเป็นไปได้ครับชายที่แต่งงานตั้งแต่อายุสิบเจ็ดมีภรรยาสามสิบเก้าคนในเวลาเพียงสี่สิบเจ็ดปี
คนแรกนะแต่งงานมาได้สี่สิบเจ็ดปีแล้วค่ะ ส่วนคนสุดท้ายเนี่ยเธอเพิ่งแต่งได้ห้าปี แล้วภรรยาคนที่สามสิบเก้าของเรา เอ่อ
งานบ้านที่ดูเหมือนทำยังไงก็ไม่มีที่สิ้นสุดสำหรับคนหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดคนแบบนี้ แต่คนที่รับหน้าที่หลักในครัวของบ้านนั้นก็คือคุณจาตีอังภรรยาคนแรกนั่นเองครับ แล้วนั่นพวกเธอกำลังติดอะไรอยู่ กระดาษโน้ตอย่างนั้นเหรอครับ
งานบ้านที่ภรรยาแต่ละคนต้องรับผิดชอบค่ะ
ทุกคนต้องทำตามการแบ่งของภรรยาคนแรกเพื่อความเป็นระบบและรวดเร็วในการทำงาน ว่าแต่ว่าภรรยาอยู่นี่แล้วสามีไปไหนล่ะครับ
สามีของพวกเราน่ะออกไปทำงานข้างนอกนู้นค่ะ เดี๋ยวก็กลับแล้ว ไปเอ่อไม่นานแล้วค่ะ
เท่าที่เห็นเหมือนคนในบ้านกำลังสนใจกับอะไรบางอย่างด้านนอกอยู่ครับ พวกเขาจะต้อนรับใครกันแน่ ที่แท้ก็คือชายที่มีภรรยา สามสิบเก้า คนเจ้าของครอบครัว หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คนนั่นเองครับ การทักทายทุกคนคงเป็นไปได้ยาก ระหว่างนั้นด้านในก็กำลังเตรียมกับข้าวอยู่ อาหารสำหรับครอบครัวใหญ่ขนาดนี้ดูจากหม้อข้าวแล้วเทียบได้กับร้านอาหารเลยทีเดียวครับ ในที่สุดก็ได้เวลาของครอบครัว แม้คนจะมากแต่ก็รู้ตำแหน่งของตัวเอง ที่นี่ยังมีกฎอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือผู้ใหญ่จะนั่งกับผู้ใหญ่ส่วนเด็กก็นั่งกับเด็กครับ ถ้าไม่ทราบมาก่อนคงคิดว่านี่เป็นร้านอาหารแน่ๆบ้านที่เหมือนจัดงานเลี้ยงทุกวัน แม้จะนั่งอยู่กับครอบครัวแต่ความห่างไกลก็ยังมีให้เห็น เขาออกไปทำงานอีกครั้ง โดยที่ยังไม่ทันได้คุยกันสักคำเลยครับ และทันทีที่กล้องตามออกมา เขาก็พูดอะไรบางอย่างคล้ายไม่พอใจ กล้องตามออกมา เขาก็พูดอะไรบางอย่างคล้ายไม่พอใจ ทันใดนั้น รถก็หยุด แล้วก็วนกลับมาอีกครั้ง
ไอ้มาแปลให้ฟังหน่อยดิ
เขากำลังแปลสิ่งที่คุณจิวนาพูดให้ไกด์ของเราฟัง บรรยากาศดูผิดปกติครับ สีหน้าคุณจิวนาก็ดูเคร่งเครียด และเหตุผลที่ทำให้เป็นแบบนี้นั้น
ถ้ายังโน้มน้าวใจคุณจิวนาไม่ได้ พวกคุณก็อาจจะไม่ได้ถ่ายทำต่อไปแล้วล่ะครับ ถ้าเขาไม่อนุญาต
หมายความว่าเราต้องหยุดถ่ายทำอย่างนั้นเหรอครับ ตอนนี้ทีมงานทำได้เพียงแค่รอเท่านั้น สามชั่วโมงผ่านไป คุณจิวนาก็ปรากฏตัว เราเริ่มโน้มน้าวเขาอีกครั้งหนึ่ง ในที่สุด เขาก็อนุญาตให้เราสัมภาษณ์เพียงแค่คำถามเดียวเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับ
รู้สึกยังไงครับที่มีครอบครัวใหญ่แบบนี้นะครับ
อ๋อมีความสุขสิครับ ภรรยาสามสิบเก้าคนกับลูกหลานหนึ่งร้อยยี่สิบสองคน
แม้จะมีเรื่องสงสัยแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากเสียดาย วันต่อมา คนในครอบครัวดูจะยุ่งกันแต่เช้าครับ ผู้ชายออกไปทำงานแล้ว งานส่วนใหญ่ของพวกเขาจะเป็นงานก่อสร้าง รวมถึงงานเกษตรกรรมและช่างไม้ เด็กทั่วไปอาจกำลังเที่ยวเล่น แต่เด็กที่นี่ต้องทำงานแล้วครับ พอได้เจ็ดขวบทุกเช้าก็ต้องออกไปตักน้ำมาเลี้ยงสัตว์ ส่วนภรรยาคนอื่นๆ ก็มีหน้าที่ตามคำสั่งของภรรยาคนแรก อย่างเช่น เช่นการหั่นหยวกกล้วยนี้ เพื่อนำไปเป็นอาหารหมูครับ ส่วนกลุ่มนี้กำลังฝัดข้าวกันอยู่ งานที่สบายที่สุดจากทั้งหมด คุยได้สักพักหนึ่ง รถบรรทุกที่สำคัญที่สุดก็มาถึง รถที่บรรทุกผักมาเต็มคัน ปริมาณไม่น้อยเลยทีเดียว
ผักนี่วันเดียวก็หมดแล้วล่ะครับ เพราะว่าบ้านนี้เขามีคนเยอะมากเลย
ค่าอาหารต่อเดือนอยู่ที่ หกถึงเจ็ด ล้านวอน ถ้าเทียบกับรายได้เฉลี่ยประมาณ แปดหมื่น วอนแล้ว นับเป็นค่าอาหารที่สูงมากเลยครับ หลังเสร็จงานช่วงเช้า คุณจิวนาก็แวะมาที่บ้าน ระหว่างที่เดินเข้าไปในห้องนั้น ข้างนอกก็เกิดเสียงบางอย่างขึ้นครับ เหล่าภรรยากำลังรวมตัวกันอยู่ สีหน้าของทุกคนดูผิดปกติ หลังจากเห็นอะไรบางอย่าง เหตุผลก็คือ ตารางงานใบข้างล่างแผ่นนี้ครับ
มันคือลำดับการนอนกับสามีของเราค่ะ ของแต่ละคนในเดือนนี้
เพราะมันเป็นแบบนี้หลายคนถึงไม่พอใจไงคะ นี่แหละค่ะ ต่างคนต่างก็คิด
เพราะคนจำนวนมากทำให้จำเป็นต้องจัดลำดับการนอน ซึ่งส่งผลทำให้เกิดความไม่พอใจ กลุ่มนี้ดูอารมณ์ดีครับ การจัดลำดับแบบนี้ก็เพื่อความสงบสุขนั่นเอง
มันเลี่ยงไม่ได้หรอกค่ะ ที่ใครหลายคนจะไม่พอใจ แต่ว่าเออเราก็จำเป็นต้องทำตามที่ภรรยาคนแรกจัดให้นะคะ
แล้วตอนนี้พักกันแบบไหนเลยครับ
ตามมาสิคะ ห้องลูกชาย ห้องภรรยา ห้องภรรยา ห้องภรรยาค่ะเออห้องของภรรยามีทั้งหมดสามห้องค่ะ ห้องหนึ่งก็จะพักรวมกันทั้งหมดสิบสามคนได้ค่ะ
ห้องของภรรยาสามห้องจากทั้งหมดสิบหกห้อง แล้วในห้องเป็นแบบไหนกันนะ
โอ้ห้ามถ่ายนะคะ ไม่ได้ค่ะ ถ่ายห้องภรรยาไม่ได้ ไม่ได้เลยค่ะ
จะเข้าไปถ่ายห้องผู้หญิงโดยไม่ได้รับอนุญาตได้ยังไงกันล่ะครับ แต่ทว่า
เข้าได้เหรอครับ
อ๋อเชิญค่ะเชิญเลย
โอ้ยขอบคุณครับ
สถานที่นี้ก็คือห้องของครอบครัวนั่นเองครับ มีทั้งเตียงที่แสนสบาย และโซฟาเอาไว้ให้แม่พูดคุยกับลูกๆด้วย
พักในนี้กี่คนคะเนี่ย
เอ่อห้าคนค่ะ
ห้องนี้คือห้องของคุณแม่ยังสาวสองคนกับลูกอีกหกคน มานุนีภรรยาคนที่สามสิบแปดก็อาศัยอยู่ห้องนี้กับลูกชายครับ
ทักทายสิ
บายบาย
อืม bye bye เอ่อ หลังจากที่แต่งงานเข้ามาแล้วฉันชอบที่ ได้อยู่ร่วมกับเอ่อคนในครอบครัวค่ะคนภายนอกอาจจะมองว่าแปลกแต่ว่าพวกเราเนี่ยเข้าใจแล้วก็มีความสุขดีค่ะ
แม้จะไม่คุ้นเคยแต่เธอก็ทำได้เพราะคำว่าครอบครัวครับ วันรุ่งขึ้น หน้าบ้านคุณจิวนามีคนมารวมตัวกันอยู่มากมาย แม้แต่เด็กๆก็มาจับจองที่ สรุปแล้ววันนี้เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
วันนี้วันเกิดคุณจิวนาค่ะ คนก็เลยมารวมตัวกันเยอะแยะเลย
งานวันเกิดจะขาดของขวัญไม่ได้ครับ ชาวบ้านต่างขนของขวัญมาให้อย่างไม่ขาดสาย ส่วนใหญ่เป็นของพื้นเมือง แต่ว่าฟืนก็เป็นของขวัญได้เลยครับ ไม้ที่กองรวมกันหน้าลานบ้านเหมือนจะถูกขนมาจนหมดเกลี้ยงแล้วล่ะครับ
เพราะว่าเขาต้องใช้ทำอาหารเยอะ แต่ละบ้านก็เลยเอาฟืนมาให้นะคะ
ระหว่างนั้นเด็กๆก็กำลังไล่จับหมูจนดูเหมือนการเล่นมวยปล้ำงานเลี้ยงวันนี้เป็นไปอย่างสนุกสนาน
อ้าว เย้ ฮะ
และก็ราบรื่นจริงๆครับ
ก็มีหมูห้าตัวกับไก่อีกสิบสองตัวนะครับ
วันแบบนี้จะมีอะไรสนุกไปกว่าการเตรียมอาหารล่ะครับ พอหมูเริ่มสุกก็จัดการหั่นเป็นชิ้นๆอย่างตั้งใจ นำไปต้มให้สุกอีกหน่อย เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ เมื่ออาหารพร้อม ชาวบ้านต่างก็มาจับจองที่นั่งราวกับเป็น
สวัสดี <laughs>
งานเลี้ยงของหมู่บ้านยังไงอย่างนั้นเลยครับ
อืม
นอกจากวันเกิดสามีแล้ว ทั้งปีที่หมู่บ้านเราก็ไม่มีงานเลี้ยงอย่างอื่นเลยล่ะค่ะ
เหตุผลที่ต้องจัดงานใหญ่โตแบบนี้เพราะคุณจิวนาเป็นเศรษฐีก่อตั้งหมู่บ้านนี้ขึ้นมาครับ จนคนในหมู่บ้านยกให้วันเกิดเป็นวันครบรอบหมู่บ้านนั่นเอง ถ้าจะให้งานเลี้ยงสนุกยิ่งขึ้นก็ต้องล้อมวงนั่งรับประทานแบบนี้ครับ เมนูพิเศษที่หาไม่ได้จากวันอื่น เด็กๆดูจะชอบมากๆเลย ขึ้นชื่อว่างานเลี้ยงจะขาดดนตรีและการเต้นไม่ได้นะครับ เมื่อท้องอิ่มแล้วตอนนี้ ก็ถึงเวลาของความสนุกสนานกันบ้าง ตลอดสามวันที่นี่ แม้ช่วงแรกจะเหนื่อยไปบ้าง แต่ก็กลับต้อนรับอย่างอบอุ่นแม้เป็นคนแปลกหน้า ขอให้ทั้งหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดคนแข็งแรงและมีความสุขมากๆนะครับ เด็กๆที่เข้ามาเพื่อฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ของจีน ตั้งแต่สี่ขวบถึงยี่สิบ ต้องจากบ้านมาใช้ชีวิตที่โรงเรียนเพื่อทำตามความฝัน แต่สำหรับที่ไทยมวยไทยคือศิลปะที่ทั้งประเทศคลั่งไคล้จนจัดการแข่งถึงตีสอง ความร้อนแรงที่สามารถพบได้ในชนบท แม้โรงฝึกจะเก่าแต่เด็กๆก็ไม่ยอมแพ้เพื่อความฝันของตนนี่คือมวยไทยที่มีประวัติพันปีกับทายาทองค์บาก กรุงเทพเมืองแห่งความฝันของนักมวย เราเจอกับสถานที่พิเศษที่ดูเหมือนว่าเด็กๆกำลังฝึกซ้อมกันอยู่ ความสามารถนั้นดูไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับ
เป็นค่ายมวยสอพูลสวัสดิ์ครับ
ทำไมถึงฝึกอยู่ใต้ทางด่วนล่ะครับ
มันสถานที่มันกว้างครับ กว้างแล้วเด็กมันเล่นกันสะดวกดีครับวิ่งได้อะไรได้เล่นกันได้
เพราะการแข่งขันที่ใกล้เข้ามาทำให้เด็กๆต้องฝึกหนักมากขึ้น ท่าทางที่ดูเชี่ยวชาญจนคิดว่าเป็นผู้ใหญ่ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อร่างกายช่วงบน ดูจากท่าฝึกแล้ว น่าจะกำลังสร้างซิกแพคอยู่แน่ๆเลยครับ แม้ตัวจะเล็กแต่สายตามุ่งมั่นอย่างนักกีฬา แถมหมัดก็หนักไม่เบาด้วยครับ นี่คือผลจากการฝึกซ้อมทุกวันนั่นเอง
ฝึกมวยมานานเท่าไหร่แล้ว
ตั้งแต่ประมาณหกปีครับ
ประมาณสิบปีแล้วครับ
เคยขึ้นชกบ้างหรือยังครับ
เคยครับ ก็ผมผัดแพ้มั่งชนะมั่งครับแต่ชนะเยอะกว่า
ร้อยกว่าครั้งครับ
เด็กสองคนที่กำลังฝึกซ้อมดูอายุน้อยกว่าคนอื่น พวกเขาคือเด็กฝึกที่อายุน้อยที่สุด
พวกเขาอายุเท่าไหร่ล่ะครับ
เก้าขวบครับ
ด้วงน้อยอายุเก้าขวบ แต่กลับได้ฝึกกับรุ่นพี่ที่ตัวใหญ่กว่า ที่ดูแล้วไม่น่าเป็นคู่ต่อสู้ได้เลยครับ หรือแม้แต่สมชายเองก็เช่นกัน ต่างรุ่นกันแบบนี้ ไม่เอาเปรียบไปหน่อยเหรอครับเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ อันนี้ครั้งแรก ตอนนี้รุ่นพี่ก็สอนครับ สอนให้เก่งครับ วิธี ต่อยวิธีอะไรอย่างนี้ ให้ให้ต่อยให้เก่งนะครับ
สมชายที่จะขึ้นชกเป็นครั้งแรก ต้องเผชิญหน้ากับการฝึกสุดโหด
คิดว่าจะชนะหรือเปล่า
ไม่นานฟ้าก็มืด เด็กๆขึ้นแท็กซี่เพื่อไปสนามแข่ง แล้วนี่ขึ้นคันเดียวกันหมดเลยเหรอครับ ยังไม่จบแค่นั้น ขึ้นกันอย่างไม่ขาดสาย สรุปแล้วไปกี่คนครับเนี่ย
นี่แท็กซี่หรือรถเมล์เนี่ยขึ้นเยอะแบบนี้ไม่มีปัญหางั้นเหรอ
ไม่มีครับสิบห้าคนนั่งมาแล้วครับ
ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงสนามแข่งครับ การชกครั้งแรกจะตื่นเต้นแค่ไหน จะประสบความสำเร็จได้หรือไม่
นี่นะเวทีมวยสนามท่าน้ำนนท์นะวันนี้มีต่อยที่นี่นะ เออต่อยกันดีๆนะ
แม้ตลอดสามปีจะเคยขึ้นเวทีซ้อมมาบ้างแล้วแต่นี่คือเวทีใหญ่ครั้งแรก
เห็นเวทีแล้วรู้สึกยังไงบ้างอะ
เต้นครับ
ทั้งคู่ยืนมองนักมวยที่อยู่ในวัยเดียวกัน จนรู้สึกมีแรงขึ้นมาทีละนิด ความท้าทายและผู้ชม จะเพิ่มความกดดันหรือว่าทำออกมาได้ดีแค่ไหนกัน ระหว่างที่รอการแข่งขันก็เริ่มใกล้เข้ามา เพื่อชัยชนะแล้วการเตรียมตัวจึงต้องรอบคอบกลับ รวมไปถึงการคลายกล้ามเนื้อที่หวังว่าผลลัพธ์จะออกมาดีเหมือนกับความพยายาม การต่อสู้ที่ผลัดกันแลกหมัดดำเนินไปจนถึงยกที่ห้า คู่ต่อสู้บุกเข้าโจมตีอย่างหนักไม่ปล่อยให้มีเวลาพัก ด้านผู้ชมเองต่างก็เริ่มตึงเครียดเพราะลุ้นไปด้วยจนเหงื่อเริ่มออกมือ แม้จะยังไม่ชำนาญแต่ก็ทำเต็มที่จนถึงรอบสุดท้ายครับ แม้จะหันมาสู้ได้ช่วงหลังแต่ก็ต้องแพ้คะแนนไปอย่างน่าเสียดาย
เสียดายตรงไหนงั้นเหรอ
ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่
คนต่อไปสมชาย เพราะการแข่งรอบที่แล้วทำให้สีหน้าเคร่งเครียดขึ้นแต่สายตาก็ยังจับจ้องไปที่เวที ว้าวเปิดตัวได้ร้อยเต็มครับ ก่อนชกต้องยกมือขอพรไหว้พระก่อนเล็กน้อย จากนั้นก็เริ่มทำการไหว้ครูเพื่อไม่ให้เกิดอันตราย ทั้งหมดนี้คือส่วนหนึ่งของมวยไทย และทันทีที่ระฆังดังการต่อสู้ก็เริ่มขึ้น เด็กน้อยยืนหยัดโจมตีอย่างไม่ถอยหลัง จนผู้ชมต่างโห่ร้องยินดี แต่ด้านหลังเสียงโห่ร้องนั้นกลับมีสายตาที่เป็นห่วงอยู่ แม่ของนักมวยรุ่นเยาว์ที่หวังให้ลูกชกอย่างปลอดภัยนั่นเอง
ครับที่โกเจี๊ยบนะครับ
ตื่นเต้น
มาแล้ว
สมชายออกแรงฮึดสุดท้ายเหมือนรู้ใจแม่ แต่คู่ต่อสู้ก็ไม่ธรรมดาเลยครับ กรรมการยกมือทั้งคู่แล้วครั้งนี้เสมอกัน ปิดท้ายด้วยท่าสวยเพื่อจบการแข่งขัน โชคดีครับที่ลูกไม่บาดเจ็บ ตอนนี้กำลังล้างตัวให้ลูกอย่างเอาใจใส่
ก็ไม่ค่อยสบายกลัวลูกแพ้
หลังจากการแข่งขันจบลง คนเก่งของเราก็หลับสนิท ต้องหลับฝันดีแน่ๆเลยครับ
แล้วแต่ลูกอยากเป็นอะไร อยู่สองคนกับลูกก็มีความสุขแล้ว แล้วแต่เขาโตขึ้นมาจะเป็นอะไร
มวยไทย ศิลปะที่มีมานานกว่าพันปี รวมถึงเด็กๆที่ร่วมสืบสานมวยไทยด้วยตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างนี้ก่อให้เกิดสีสันที่สวยงาม
Amarin Tiwi.